สวัสดีคนด้วยครับ อยู่ผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera นะเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก 5.0 รองรับ 2 ระบบครับ ทั้ง PC และ Android นะ โอเค วันนี้ก็ จะมาหาเล่นกิจกรรมนี่แหละ จริงๆจะทำ กิจกรรมเล่นกับคนดูนะ แต่ว่าโอ้โห เดี๋ยวผมต้องเก็บข้าวของย้ายที่อยู่อีกรอบนะ ผมมาอยู่ระยองชั่วคราวนะ ก็เดี๋ยว เอาไว้เดี๋ยวไปกลับนนท์เมื่อไหร่นะ เดี๋ยวผม จัดกิจกรรมแล้วกันนะก็เดี๋ยวเตรียม VP พวกอะไรพวกนี้เอามาเล่นกับคนดู เดี๋ยวโพสต์ในเพจอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเล่นกิจกรรมอะไรในเซิร์ฟไปก่อนแล้วกันนะ ก็รอบที่แล้วเนี่ยล่าสุดน่าจะเป็นเติมเงินมาเป็นเปิด donation เนาะ ก็คือ เปิดกาชากับspinning ใช่ไหมจากสัปดาห์ก่อนเนาะ ก็สัปดาห์นี้มีเข้ามาเนี่ย ไม่เยอะนะ แต่หน้าเว็บยังไม่ได้อัพนะ ก็จะมีเป็นMushroom Lucky นะ ผมไม่รู้ว่า V เท่าไหร่ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่ามีอย่างอื่นบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวผมก็จะเล่น เดี๋ยวตามทุนเล่นอันนี้ก่อน เดี๋ยวดูเผื่อได้ สุ่มมาได้หลายอันหน่อย เดี๋ยวขอลองดู เป็นกาชา เอ้ยไม่ใช่ เป็นมูนักบอลกันก่อนนะ เดี๋ยวผมลุยเลยแบบไม่เสียเวลาเลย บอลกันแน่นอนช็อตนี้ โห ใส่แทบไม่ทันน่ะ ผมได้กี่ทีอ่ะ ได้2ทีเอง ได้2ทีนะ มายามู จัง โอเค ก็เดี๋ยวรอ ฝั่งนี้ไหม อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผม จัดฝั่งนี้ด้วยเลยนะ10ไม้ไปเลย แล้วเดี๋ยวไปลุ้นฝั่ง 2M กัน ก็เดี๋ยวจบจากคลิปนี้คลิปต่อไปเนี่ย ผมก็จะ เล่นมัชรูมแน่นอน ก็แบ่งทุนไว้แล้ว เดี๋ยวดูว่าถ้าได้จากคลิปเนี้ยก็จะ เล่นเยอะหน่อย ไปจับมัชรูมเนี่ย หลายอันหน่อย โอเค ก็เดี๋ยวขอทุนสัก มีมา 15M อยากได้สัก 10M แล้วกัน ถ้ามันมีถึงเนี่ย ได้ถึง 25 เนี่ย ก็น่าจะอยู่ ได้ปะบอลกันปะ เฮ้ย บอลกันนะ มาดิ กำไรละ4บอลปะ บอลปะ บอลว่ะ เอาดิ วิ ทุน15ได้มา 13.8 เอ้ย 23 เป็น 23.8 นี่ผมขาดอีกล้านกว่าๆเองนะ เฮ้ย ผมขาดอีกไม้เดียวนี่ผม พอได้เลย แต่คลิปน่าจะแบบ โอ้โห ไวเกินอ่ะนะ ได้นี้2ได้นู้นไม่รู้กี่ไม้นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน 1 2 3 4 5ได้ไป9ไม้ไม่รู้ใครแจมผมไปไม้หนึ่งนะ เดี๋ยว เอาแบบอัดทีเดียวเลย บอลกันเฮ้ยบอลกัน3ไม้ติดผมไปมูนักเลย ไม่รู้ทันเท่าไหร่ เฮ้ยได้คนเดียวเลยเหรอ อ้าวเต็ม โอ้โหเต็มที่เลยนะผมได้คนเดียวแต่ส่วนใหญ่เวลาผมแทงคนเดียวจะไม่ค่อยได้ <laughs> เขาจะไปเฉลี่ยคนอื่นๆ เวลาแบบ แทงแบบรายชื่อเดียวคนเดียวเหมาไม้แต่ว่าเมื่อกี้ก็ได้นะเมื่อกี้แทงไป9ไม้อีกฝั่งหนึ่งได้อยู่นะ เอาน่าจะแล้วแต่ดวงแหละนะผมว่า มูนัก ไคโซก่อน บอลกันไหมอุ้ยพร้อมกันว่ะ อุ้ย เฮ้ยของผม2,500เอ้ยสวยอ้าว โอ้โหผมว่าต้องจบแบบหล่อๆว่ะ ผมได้มาอีก5ไม้คือ ถ้าพูดถึงเนี่ยผม ได้โหผมเปิดนี้เลยดีกว่า ผมว่าผมหยุดดีกว่านะ คลิปอาจจะไม่ยาวอะแต่ว่า แต่ก็ได้อะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะแบบมาไวๆเลยแล้วเดี๋ยว ไปต่ออีกคลิปนึงเลยแล้วผมลงแบบ ไอ้นี่เลยลงคลิปพร้อมกันเลยนะโอเคก็ประมาณนี้นะฝากกดถูกใจครับ ฝากกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่เลยอีกคลิปนึงเนี่ย กดไปคลิปหน้าเนี่ยเจอเลย เดี๋ยวไปลุยกันต่อมาสลูมนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ